สบายดีท่านผู้ชมทุกหมองทุกบอนเนาะ ตอนนี้ก็ซาโบก็ ออกมาไห่มานา มาเลาะโคกเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะ หาเห็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คือบ่เห็นเห็ดพ่อดอก สาวบัวพาก็จักไปทางใด มื้อนี้ก็ บ่ทันแก้ขี้ตาบ่ทันล้างหน้าซ้ำพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ จับรถมอเตอร์ไซค์ได้แล้วก็บิดเลย ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้สะโบสิได้เห็ดกินอยู่บ่ แมงอิหยังพี่น้อง แมงที่มันตอมหัวงัวหัวควาย ตอมสะโบอยู่บึ้นๆอยู่ จักสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชม นำกันไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสะโบสิได้เห็ด เมื่อแกงบ่มื้อนี้ ไปชมกันเลย สาวบัวพาไปปะสะโบเลยพี่น้องเอ้ย ไปทางใดบ้าน สะโบสิแล่นจักหน่อย ผ่านใยแมงมุมพี่น้อง ไปตามหาสะบัวพากันดีกว่า สาวบัวพาเอิ้นสะโบพี่น้องเอ้ย จะเห็นเห็ดหรือบ่เห็น เห็ดบ่ ไปเบิ่งสาวบัวพาเอิ้นได้หรือบ่ได้ ย่างเลาะจนขาลอยอะ โอ้สาวบัวพาเห็นเห็ดเนาะ เออนี่มันค่อยออกเขียมเลย เห็ดขาวๆเห็ดปวกเนี่ยเอาคือเห็ดอัน เห็ดเห็ดตา น้องเห็ด มันออก เห็นบ่พี่น้องเห็ด นี่พี่น้องเห็ด
เขาจือบ่เรียกแล้ว
เห็ดขาวบ่ เห็ดปวกมันออกแต่ว่าปีก็สิเห็ดปวกขาวๆจังซี่พี่น้อง ย่างจนเมื่อยจนขาลอยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่อยากบ่ได้เห็ดพอดอกพี่น้องเอ้ย มันดอกเห็ด ตอนนี้สะโบเคยมาหาตอนปีแล้วสะโบคิดว่าเห็ดที่เบื่อสะโบก็ตีนเตะไปบ่ได้อาสะโบเก็บ ออกอยู่บ่ทาง ดูเถอะมันกำลังพ่น มาพี่น้อง มาพี่น้องมามาเก็บเห็ดกันสะโบ มันทางกระแตกกันนี่พี่น้อง หามันก็เลิกแท้ พี่น้อง จะสิพออหรือบ่ดอกมัน เฮ้ยบกกือพี่น้อง มากอดคักแท้บัดนี้ ตาย่านพี่น้องตาย่าน อืมเฮ็ดจะบ่พาเห็นดอกพี่น้อง เก็บเห็ดต่อพี่น้อง อืม หมดแล้ว หมดเท่านี้ หมดแล้วบ่ว่าคือออกหน่อยแท้ เนี่ยพี่น้อง สะโบก็สิเอาหมวกออก ปานไว้นี่แหละเฮ็ดกับท่านได้หลายดอก เนาะพี่น้องเฮ็ด อยู่นี่ก็อีกพี่น้อง หาหกดอกพี่น้องเลย เอาไปอ้อใส่ผักติ้วอ่อนกินพี่น้อง กินไม้ปีพี่น้องปีนี้ ท่านได้กินดอกเออบ่ท่านได้กินนั่น เห็ดปวกจักเถื่อ ไปไปคือบ่พายอติกตานี่ หาไปต่ออีกพี่น้อง ป่าสิซาโบหา เป็นบุ่งพี่น้องบุ่งหน้าปู่สะโบนี่แหละ ปู่ พ่อของพ่อสะโบพี่น้อง โอ้เสียงงัวเฮากระลงกระลง บ่ สาวบัวพาไปปะสะโบเลยพี่น้องเอ้ย ไปทางใดบ้าน สะโบสิแล่นจังหน่อย ฐานใหญ่แมงมุมพี่น้อง ไปตามหาสะบัวพากันดีกว่า สะบัวพาจากไปทางใดพี่น้อง นี่ก็มาหอด โศกอันนี้เลยเนาะพี่น้อง ยังได้สีขาวๆเพ้อเวออยู่ทาง ผู้หมักป๊อปปี้ยืนถ่ายอยู่พวกพี่น้อง สาวบัวพาจะไปทางใด เห็นเห็ดบ่บัวพานี่เนาะ สะโบนี่บ่เห็นเห็ดพ่อดอกพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ น้ำสอน้ำทาง จนเป็นโศกว่าไงเนาะพี่น้อง ต่อลงไปนี่จักหน่อยก็เป็นโนนหน้าสะโบพี่น้อง บัวพา ผู้สาวบัวพาอยู่ในดอนนะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปหานางดีกว่า
หนึ่ง
ผู้สาวบัวพาพี่น้อง
ไปเก็บ
เลาะโคกนี่บ่ได้พอดอกเนาะ
หืม
เฮ็ดมันเฮาก็เริ่มออกนะฝนตกบ่ทันแห้งทางเฮา
มันท่านออกแก้วโคนนะ สบายดีพี่น้อง
ยุงกินหนาล่ะ
ยังกินหนากินหน้าผากบ่เลย
ไปไปไปเลาะเมื่อเฮาหน้าเฮา
เมื่อนี่หาเจ้าเมื่อผู้เดียวเขาสิไปเบิ่งก่อน
สิไปไสอีก
ไปเบิ่งก่อนเอาลุงเก็บแล้วก็สิไปซับเอาหน่อไม้
กูหลุดอุกมีแต่ทางเพิ่นสิไป
ท่านเมื่อนะท่านว่างแล้ว ดีม่วงไว้ถ่ายเด้อ
น้อยมันสิว่างบ่จักหน่อยก็ลงวัดเลย บ่พาเอาเห็ดนะตัวเก่ากับพันตา
บ่พอเห็ดมันสิเน่า
แม่งขนูนบ่นะ
มันสิเน่า
อืม
บ่เห็ดแล้วมันเน่า เห็ดใส่กระปุกไว้ก็ได้
ตากใส่กระสอบคืนนี่เก็บก็ยังบ่แห้งซ้ำ เปดเปดเกาะหอดบ่ได้
มาเทนาด้วยจ้ะ
อันนี้คือตะกร้าที่ชะโบไทยไว้เนาะพี่น้อง หน้าหาหกไห่เนี่ยพี่น้อง ก็ได้มีแต่ไห่นิดหน่อยแหลมๆ จักสิพ่อหน้าหรือเปล่า บางทีก็ไทยเอาเพิ่มอีกบางทีก็ จักแนวใด เบิ่งซาบ่พาพี่น้อง มาหาสั่นมังม่วงอีกเลย มังม่วงเนาะไปทางใดก็เอาเหลียพี่น้องเอ้ย
สั่นเลยเจ้าโบพายเมื่อพี่น้อง
กายและสั่นใส่ชะโบพายเมื่อ เพิ่นน่ะยังไปต่ออยู่ช่วยเลย เรียกละการลวงก็ยังมีอยู่
เรียกลากการล้วงให้เอื้อต้นน้องจัดการ
รากเสียไปเหตุอะไร มังม่วงแผ่นพี่น้อง ไปเห็ดมังม่วงแผ่นของนาง จะได้กินเห็ดเพื่องอยู่ประจักปีนี่เนาะ เพื่องเฮาย่างเด้ บ่หลายกะพอได้กิน เห็ดเพื่องออกพี่น้อง ยามหน้ามา เห็ดปวกมันบ่หลายพี่น้อง สะบ่ผ้าก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หมูเดียวน้อยๆหนึ่ง แกงใส่หน่อไม้นัวขนาดเลยพี่น้อง สะบ่ผ้ากินให้เบิ่งหน่อยจักคำ
เขาหุงกันแล้ว
สะบ่ผ้าก็หิวข้าว
หิวข้าว โอ้ย
อืมก็แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
ครับรถพี่น้อง
อันนี้ ขัวแมงขนุนพี่น้อง ขัวแมงขนุน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ หลังจากกินข้าวแล้วนี่ก็ลงวัดลงว่าต่อพี่น้อง ไปเบิ่งว่าทางวัดเฮ็ดหยังกัน หลังจากไปหาเลาะหาเห็ดเลาะป่าเลาะโคกเนาะพี่น้อง ก็ลงมาเบิ่งทางวัดบัดนี้ว่า ได้หยังกินกันมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หยังกินมื้อนี้ ซาโบสิเอาเงินมาแต่ไสซื้อสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อมะฮุงมาพี่น้อง สิบพันกีบได้สี่หน่วยพี่น้องเอ้ย นี่ก็อ้อต้ม ปลาพี่น้อง ใส่หมดแดง
บัวบักพริก
สบายดีสาเมสบายดี
อ้าว สุขสบายดีพี่น้อง
ตักเพศอะไรจังว่า
มาพ่อสามีคือเก่าพี่น้องเลย
คืองาม เมื่อนี้สาเมคืองามน่ารักอนุเนะแท้มื้อนี้
ตักเพชรตักเพชร
<laughs>
ขอบพระคุณหลาย
เอาเอาบ่วงไหนจัน
จักสิเอาแน่ละมาซ่ากล้อง
ได้อะไรกินวันนี้
ๆเฮ้ยมึงอย่าบังกล้องกูไร
มีทุกอย่างนี่มึงโลดนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยข้อรถกูหัก
อัน นี่ก็มีปิ้งเขียดพี่น้องไข่ต้ม
อีหายมึงเบิ่ง
เขียดไข่ต้มยังแน่นี่ละไอ้เขา
มุนขึ้น แล้วก็ปิ้ง และลาบปลาบ่นี่ ลวกผักแจ่วพี่น้องแกงขี้เหล็ก พี่น้องเอ้ยซาโบมีเรื่องสารภาพมื้อนี้
ว่า
อันว่าพี่น้องเอ้ย
ว่านะอย่าเอาแหละมามันถึงจะหยำ
ป้าสิไปทางใดไปทางนี้
มามา
อัน บ่มีเงินหักไปเซ็นปลาเข้ามากิน
เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเพชรแห้งบอกไปตะกินได้เลย
<laughs> เออเป็นหนี้แล้วได้เดียวนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีๆก็เป็นหนี้
อยู่ดีๆก็ไปหนีเพราะ
<laughs> เออ อยู่ดีๆก็เป็นหนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อกับข้าวพากันไปเซ็นปลาเขาจะมากินก่อน
อืม สร้างพากันเหตุ
ตายเลย สิได้เมื่อขายข้าวอยู่ลาวมาใช้หนี้ได้เฮ้ยเอ้ย
เกือบไปคลายขาวพออยู่แล้วสบายบ่
เออตายโลดแนวนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยข่อยลืมสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แบก อืมจนว่าจนอันอันเมื่อย
ว่าจนมันสิจบเลย
ว่าจนปากเปียก
อืม
ปลาเปียกน้ำลายหอยบ่
อืม ข้าลาบปลาหน้าก็เลยลืมสบายดี
เห็ดอันลาบซอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลาบซอยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันมาปลามันมาช่วยเลยหยันประธานเพนก็เลยเอาลาบซอยซะ
ก็เลยเห็นเมนูเดิม
ที่แรกว่าสิลาบแล้วให้เขาเจ้ากินบัด
หางยันบ่ทันบ่
ทางย่านบ่ทันเลยมันมาสิบโมงกว่า
อืมปลามาสะ
ต้มปลา
เอานางเป็น
เพราะ
อยากลาบ
มือโค
ว่าคอยลงมาเก้าโมงเลยยังบ่ทันได้ตึกปลาอยู่
แล้ว ปลาแกงหน่อไม้
ยังถาถามอยู่เพราะว่า
แกงหน่อแม่ จะออกเลยบอย
ถามนี่ยัง
วันนี้ต้มปลาจะพาเพนย่อมาแล้ว
ถ่ายไป
ยัง
ย่อไปทอดน้ำพอน้ำบุญแล้วจ๊ะ
เอาอย่าบอกดังไรเพราะนะ แล้วน่ะเพิ่นให้อลี
ซีมแม่เฮ้ยอยากซีมค่ะ แต่ว่าเราจะถ่ายกล้อง
เอามาอันอันเอาหอมมาห้อยช้อน
ซีมเนี่ยซ้อนเลยเขาเจ้าบ่ซีมต้มปลาน่ะซีมเนี่ยเฮ้ยมันจางมันเค็ม
หอมใส่เฮ้ย หอมใส่เฮ้ยว่าสัน
หอมมาใส่นี่ สามีใส่เบิดนั่นเลยเฮ้ย สามีกำลังใส่หอยต้มปลาพี่น้อง
ซิมหรือยังนี่
หอมหอมหอม คำว่าหอมนี่คือหอมเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำให้สิซิมพี่น้องเอ้ย
หอมหอม
ชิมชิม
โอ้ยมาสิกินนอนมาสิซิมมานอนคือมาเย็นไว้แท้นี่
น้ำผัดผัดว่าเย็นบ่
อันนี้แกงขี้เหล็กป้า เท่า
แซ่บแล้วบ่ ยัง
แต่แสบกระดอกกระเรียปลารับกระเลือพี่น้องเอ้ย
เอาปลามาใส่ เอาน้ำปลาเฮ้ย
สมไป
ยังบ่
อืม
สมอยู่เฮ้ยขั้นผสมกับบีบมะนาวลงเด้อ
ผสมมาได้
เบิ่งแม่ครัวเฮาเหงื่อไหลไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย
นี่บีบมะนาวลงเฮ้ย
โอ้ยแม่กว่าจะก้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยเหือ เหงื่อไหลเห็น
นี่เฮ้ยมะนาวบีบแล้วนี่
ตักอีก
แม่ครัวเฮาก็หน้าขาวขาวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเอาน้ำมาว่าเฮ้ยทับพี่นะเฮ้ย
มีแต่ผู้หน้าขาวๆพี่น้องเอ้ย
ทับพี่ทับพี่มาคนนี่
อันนั้น
จองจอง
จองเฮ้ย
กูมันกูความไทยด้วยนี่
เอา
ใส่มือเลยได้พี่น้องเอ้ย
อันจอง
จองแล้วก็ขล้นขล้นแล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง
ใส่มือโลบีบักนาวกับพี่น้องเอ้ย
ใส่มือใส่นะ
อืมบ่ใส่มือมึงสิใส่หยังดีเฮ้ย
ใส่ซอส ซอสมันบีบก็ได้นะ
ฟังซามีเว้าพี่น้อง
เอาเฮ้ย
เอาตักละ
แกงขี้เหล็กพี่น้องอ่าแกงขี้เหล็กใส่หยังอันนี้
มันก็สิว่ายัง
ใส่นางอ่าโทษเบิ่งในพี่น้อง
เอาโลดพอแล้วครบแล้ว
แกงขี้เหล็กสัมผัสโพดโพ
เออ
น่ะ
เอาไข่ประตูให้เราหน่อยนะช้อน
ตาแสบแท้
ไข่ประตูให้
ขอให้ค่ายนะกินสำคัญหมดนะ
อ่า
เอามามา
น้องเบิ่งคนบ่ผสมประกอบคือหมู่ เขาเฮ็ดกินชิ้นกินปลา
เพิ่นบ่กินเพิ่นกินข้าวกับห้อย
เพิ่นผัดจีข้าวจีกินป้านแม่อยู่กำอยู่ไผพี่น้องเอ้ย
แม่กำไผ
ดีแล้วนี่ก็จักสิได้กินจักคำดอกเบิ่งคักเลย
อันนี้ บ่กินหลายดอกกินคำหนึ่งกับครึ่ง
กินกำหนึ่งกับครึ่ง
ผู้มาเผาก็มีแล้วเดี๋ยวนี้นะบ่ทันเอาสุก
ผู้เผากินก็มีพี่น้องเอ้ยยังมันได้สุกซ้ำนี่
ชุกครึ่งหนึ่งก็กินครึ่งหนึ่งเห็นบ่มะม่วงชุกครึ่งหนึ่งยังกิน
มาสอนโอ้ยพ่อแล้วนะทำนั่นน่ะ
เออนะเพิ่นสิเจีย
กันจะเขาขึ้นลงมายังเนี่ยน่ะเก็บเอา
นี่พี่น้องอันนี้ก็สิเทคานเทิงขึ้นไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ หลังคาสั้นที่สองขึ้นไปแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ หมัดเล็กพี่น้อง สิได้เทอยู่บ่ตอนแรกนี่คือมื้ออื่น มื้ออื่นบ่
บ่มมันจนเละพุ่นเฮ็ดโมแทนนะ
ฮะ เออ ตอนแลงเพิ่นสิเทเนาะหลังจากพักกินข้าวเที่ยง เพิ่นสิเทคานตัวนี้เนาะพี่น้อง
ให้จอดกินน้ำ ว้ายจอดขวดน้ำจะต้องฮุบเซลไปเลย
ขึ้นบ่ได้ซ้ำพี่น้องสะโบขึ้นบ่ได้ซ้ำมันหลายชั้นโพดมันหลายชั้นโพดสะโบเลยขึ้นบ่ได้
โอ้ยแม่งก็ได้เนาะพี่น้องเห็นว่าซะแม่ขี้ไล่
หลังจากกินข้าวแล้วก็มานั่งอันนี้กันพี่น้อง
โซเหล
มานั่งลมกัน
มานั่งโซเหลกันพี่น้องเอ้ยว่าสิหาเงินในไสมาสู่พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องกันกินมื้ออื่นนี่
มื้อนี้ก็ยังบ่ได้จ่ายเด้พี่น้องเซ็นกิน
เมื่อนี่ก็ไปเส้นพี่น้องเอ้ย
เซ็นกินก่อน
ปลาสี่โลห้าขีดเนาะพี่น้องแต่ว่าต้องหานี่เพิ่นบ่ได้ไหลเอาเนาะเลือดไหลเอาตั้งแต่สี่โลเนาะพี่น้อง
อันแต่ก็มีแกงหน่อแกงหยังเฮ้ย
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์พี่น้องเอ้ย
ก็ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลานั่นน่ะพี่น้อง
แต่ว่าไปเซ็นเอาเดี๋ยวสะโบกับสะเมสิไปหาขออันขอทานทางใดแล้วมาใส่หนี้ค่าปลาพี่น้องเอ้ย
ไปทางดำ
ไปกกสามสา
ก็จำจ้าทางไหนเนาะบาด
จากทางทางใดแหละพี่น้องเอ้ยกกมะพร้าวก็มีอยู่แถวนี้กกมะม่วงก็หลาย สิขึ้นต้นได้ก่อน
คือต้นมะพร้าวแล้วเนาะพี่น้องมันยังได้กินน้ำมะพร้าว
มันยังมีมะพร้าวบ่อันนี่ก็บ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วติ
พักเที่ยงแล้วก็
มาแล้วเหรอ
เออสิบ่ายแล้ว
หมายโมงแล้วเนาะเบิ่งก่อน
สิบ่ายแล้วเนี่ย
บ่เสือซาโบเป็นไดพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน
ประมาณเที่ยงกว่าสิเข้าบ่ายแล้วจ้ะ
เที่ยงครึ่งพี่น้องเอ้ย
นั่นใกล้สิบ่ายแล้วเฮาสองคนก็สิได้มาอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเนาะลงเพียงเท่านี้
แม่นสิได้อำลาพระจาก ถ้าผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากบริจาคค่ากับข้าวกับน้ำเฮ็ดโรงทานนำกันเนาะพี่น้องเอาบุญนำกันก็เชิญได้เด้อพี่น้อง
แม่น
ทางขาดเคินหลายเนาะพี่น้องก็หมดหลายเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นส่งมาเพิ่นผู้ใจดีใจบุญเนาะทางไกลเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อเมริกาเนาะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นฝากมาให้ประมาณห้าพันกว่าเนาะพี่น้องมาซอยเรือค่ะกับข้าวก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อสุดท้ายแต่มื้อแต่หลายมื้อแล้วเนาะแต่นี่ก็
ก็มี มีหลายคนที่ที่บริจาคเข้ามาเนาะ
เนาะมีหลายคน มีหลายคน
คนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
รวมทั้งหมดก็เป็นหาเนาะ
ห้าพันห้า
หาปัญหาเนาะพี่น้อง
แม่นขอบุญขอบคุณเนาะ
ก็เมิดแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อเพิ่นผู้ใจดีเนาะพอผู้ใหญ่หรือว่าเอื้อยอ้ายน้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลที่เพิ่นผากมาซอยเรือค่ะกับข้าวกับน้ำเนาะ
เนาะอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ
ก็ขอขอบพระคุณหลายๆขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ
แม่ ที่มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากับข้าวกับปลานำกันเนาะ
แม่นเป็น เฮ็ดบุญนำกันให้เอ่อบุญค้ำนำอันสู้เนาะ
แม่น
เฮ็ดคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ
สมดังมโนรสเกิดปรากฏอยู่ในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่โอ้ยอันนี้อันอันน่ะก๊อปเข้ามาเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่ได้แม่นของจริงพี่น้องก๊อฟ
ก๊อปเข้ามา ก๊อปคำเว้ากันมา
อะไรเนาะพี่น้องแต่ก็มาฮอดนี่ก็สามีกับสาวโบก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปพบกันคลิปหน้า
อัน แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์
โอ้ยอย่าพาลูกปิดคลิปก่อน
กดติดตามเอ่อช่องสามีในเด้อพี่น้องมีสาวลาวเนาะ
กดติดตามซาโบแน่พี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นน้ำหมูจักเถื่อ
แม่นมีแต่ถอยลงเลยเลยเนาะพี่น้อง
ว่าซาโบนี่บ่ยิ้มบ่ยิ้ม ยิ้มให้แล้ว
ขนาดสามียิ้มอยู่นี่ยังมีคนกดออกพี่น้องเอ้ย
ยิ้มจนแขวแหง ยิ้มจนแขวแหงพี่น้องเอ้ย
แม่น
กาอย่าลืมกดติดตามเราสองคนเนาะเมซาลาวแล้วก็ซาโบฝั่งลาวเนาะพี่น้อง
แม่น ฝากในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามแต่ก็กดอันคุดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ
เฮาสอง ปลูกหัวสิงไข่ให้แหน่จักกอพี่น้องเอ้ยอืมปลูกให้กอใหญ่ๆ
ปลูก แม่นปลูกให้แน่ก้อนใหญ่ๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมปลูกอันหมักลำไยก็มาเงาะลงไปนำพี่น้อง
<laughs> คู่กันไปนำบ่
แม่ของหมักซะโบได้หมักเงาะ <laughs> สามโลร้อย
มักงอแม่นสามโลร้อย
สามโลร้อย เออ ว่าให้มันว่านัวหัวหมวนไปซื่อๆเนาะ
มานัวม่วนอย่าถือเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ก็สิไปแล้วเศร้าค่ายอ่าโธ่
รอดไปใช่ว่า
เจ้าเฮ็ดหยังน่ะไอ้หยังน่ะน่ะ
เมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่งกระเปียกพ่อพุ่งพี่น้องเอ้ย
ไปล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย
อืม
มาฮอดนี่ก็อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายด
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดคู่คู่คน
ีสบายดี